สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตไกด์การฟาร์มจากคลิปที่แล้วเนาะก็หลังจากที่ได้ไปลอง test อะไรหลาย ๆ อย่างมานะครับ ก็ได้พบว่าจริง ๆ แล้วความลับของ Atlas นั้นไม่ได้อยู่ที่ Corrupted Nexus หรือว่า Map Cleanse ซะทีเดียวนะครับ จริง ๆ แล้ว Abyss เนี่ยแหละโคตรเวอร์เลย ก็ดูจากตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือแหวน Currency ของผมนะครับ ก็คือมันจะ track Currency ที่มัน drop ในลีกนี้ ซึ่งผม drop ดี วาย มา เก้าสิบสี่ เม็ดซึ่งถือว่าน่าตกใจมากครับ เพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะ drop เยอะขนาดนี้ รวมถึงไอ้เจ้าเจาะรูห้าน่ะ สิบหก อัน ถือว่า drop เยอะนะ ตรงนี้มันยังไม่ได้ขึ้นโชว์ Perfect Exalt Perfect Chaos หรือว่าอื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าคือ Abyss เนี่ยโกงมาก Abyss โกงยังไง Abyss นะครับ คือเวลาเราตีมอนใช่ไหม มันจะมีเป็นบางหลุมครับที่จะเสกมอนขึ้นมาเพิ่มเติม ซึ่งเวลาที่มอนที่เสกขึ้นมาเพิ่มเติมอ่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอ่ะอ่ามันจะมีมอน rare ออกมาด้วยครับ ซึ่งมอน rare ก็จะมีก็จะมีมอน rare มันจะมี mod rare ของมันถูกไหม แต่ว่ามันจะมี mod พิเศษด้วยก็คือ mod ของ Abyss ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มมันเพิ่ม drop ให้กับมอนขนาดไหน แต่จากที่ฟาร์มฟาร์มมาผมรู้สึกว่า Divine Perfect Exalt Perfect นู่นนี่นั่น พวก Currency แพงๆนะครับ จะ drop จาก Abyss ซะส่วนใหญ่ จากที่สำรวจมา Breach แทบไม่ค่อย drop อะไรให้เลย แล้วก็ Expedition ก็แทบไม่ค่อย drop อะไรให้เลยเช่นกัน Ritual อันนี้ไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย เพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะครับ ส่วน Delirium ก็พอๆกันนะครับ ไม่แทบไม่ drop อะไรให้เลย ส่วนมาก Currency ส่วนใหญ่นะครับ จะมาจาก Abyss หมดเลย เพราะฉะนั้น strategy ในการฟาร์มในคลิปนี้นะครับ ผมเลยเปลี่ยนมาฟาร์มเป็น Abyss กับ Breach ก็ก็คือ Breach กับ Abyss เหมือนเดิมอะแต่ว่ารอบนี้เราจะเน้น Abyss มากขึ้นนะครับสำหรับวิธีการ set map นะ ผมใช้วิธี set map เหมือนเดิมนะครับ เหมือนในคลิปที่แล้วเลย ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่า set map ยังไงอะไรยังไง ให้ไปดูที่คลิปที่แล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้จะมาอธิบายถึงความแตกต่างจากคลิปที่แล้วเท่านั้น ก็ความแตกต่างคืออะไร ความแตกต่างที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ คือการเลือก mod ของการเลือก mod ของ Abyss ครับ ก็หลักๆ เราจะทำ map เหมือนเดิมใช่ไหม เราเราเอาไอ้เจ้า Desecrate Map อะมา Desecrate ใส่แล้วก็เลือกเฉพาะอันที่เป็น prefix แต่ทีเนี้ยเราจะกรอง mod ครับ หลักๆ เราจะใช้เป็น Overrun Overrun จะเป็น mod ที่หายากมากๆ แล้วก็จะมีมูลค่าและทรงพลังมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไป combo กับ map ใน Atlas ของคุณ ซึ่งอ่าเนี่ยอย่างอย่างตรงเนี้ยมันขึ้นว่า สามสิบแปด quantity อย่างเงี้ยคือไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมจะไม่ค่อยเอา map Overrun มาวิ่งใน map ที่มันเป็นสอง tower overlap กันเท่าไหร่ ส่วนมากจะเอาไปวิ่งใน สาม ขึ้นไป อย่างแบบนี้ Seepage ที่เป็น ห้าสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ increase quantity of item found ไอ้เจ้าเนี่ยคือทรงพลังมากๆ รวมถึง biome ด้วย biome นี่คือผมจะมองเป็น swamp กับ water นะครับ คือจริงๆ มันเป็น biome อื่นก็ได้แหละ แล้วถามว่าทำไมถึงต้องเป็น swamp กับ water อ่ะ ถ้าเป็น water มันจะขึ้นแบบนี้ เห็นไหม biome water ถ้าเป็น swamp ก็จะขึ้นแบบนี้ biome swamp คำถามว่าทำไมถึงต้องเป็น biome กับ swamp นะครับ เพราะว่า Atlas Passive อันนี้คือหน้า Atlas Passive ใหม่ที่ผมอัพมานะครับ หลักๆจะเน้นเป็นเพิ่มผล map แล้วก็ rarity แล้วก็ quantity แล้วก็เพิ่มมอน rare หลักๆจะเป็นแค่นี้เลยเพิ่มผล Tablet แต่ว่า swamp กับ water นะครับ หลักๆมันจะอยู่ที่ node นี้ local knowledge อ่า map ที่เป็น biome swamp และ water นะครับ จะเพิ่มโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop เป็น basic currency นั่นรวมถึงพวก perfect exalt perfect chaos divine อะไรพวกนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงเราถึงโฟกัสไปที่การลง map swamp เป็นหลักและ water แต่ว่าถามว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสอง biome นี้ได้ไหมก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ดวงเราอะคือเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันเป็น biome grass ในนี้มันเขียนไว้ว่า biome ที่เป็น biome grass นะครับจะ drop เป็นจะเพิ่มโอกาส drop พวก socket currency ก็คือไอ้เจ้าไอ้เจ้าสามสามอันนี้ก็ประมาณนั้นแหละ ถึงถึงจะไปลงใน map อื่นนะครับ biome map อื่น แต่ก็มันก็ยังคง drop divine บ้างนะครับ อันนี้คือผมคิดว่ามันอยู่ที่ดวงและ rarity ที่คุณทำไปเลยนะ ก็หลักๆนะครับ ผมจะเอาแค่ map ที่เป็น overrun abyss นะครับ ไปลงแค่ map ที่เป็นสาม overlap หรือก็คือราวๆหกสิบเปอร์เซ็นต์ quantity เท่านั้นนะครับ ส่วนอันที่เป็นสอง overlap ผมจะใช้เป็นพวกเพิ่มเพิ่มหลุม abyss แล้วก็เพิ่ม mod มอน rare ที่อยู่ใน map ด้วยนะครับด้วยด้วย mod abyss สองอันเนี้ยจะจะดีเหมือนกันครับ แต่ว่าจะไม่ดีเท่าหลุม abyss แต่ว่าหลุม abyss นี่ก็จะต้องการบิวที่เก่งในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอหลุม abyss เยอะปุ๊บมอนมันก็เยอะแล้วมอน rare ใน abyss มัน mod มอน rare ของ abyss มันค่อนข้างที่จะทรงพลังนะครับ ก็คือมอนมันจะฆ่ายากนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีบิวที่เก่งในระดับหนึ่งนะครับ ในการฟาร์ม strategy นี้ ส่วนเรื่องของ rarity ผมทำ rarity เท่าไหร่ rarity นะครับผมจะทำไว้แค่ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ มันคือ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์และผม drop มาแล้วทั้งหมด เก้าสิบสี่ ดี วาย ในลีกนี้ อันนี้คือฟาร์มคนเดียวนะ ฟาร์มคนเดียวโดยไม่มีปาร์ตี้นะครับอืมมันจะมีปาร์ตี้ปนเข้ามาประมาณ map สอง map มั้งเท่าที่ผมเล่นมานะครับ มีเพื่อนที่เป็นปาร์ตี้ชวนให้ไปวิ่ง map ด้วยอยู่ แต่ก็ถ้าไม่รวมพวกนั้นแล้วก็มันก็ใกล้เคียงกับ เก้าสิบ นะครับ คือผม drop มาเยอะมากและผมทำ rarity แค่เท่านี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ได้ แต่ว่าก็ไม่ดีเท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำเยอะ drop เยอะทำน้อย drop น้อยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหม ผมคิดว่าไม่โอเค ผมต้องการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ drop อะไรเลย ซึ่งตรงนี้คุณต้อง take ความเสี่ยงเอาเองเนาะ Rarity ผมจะทำแค่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หลักๆ Rarity ผมก็ถ้าเป็น Lightning Arrow Dead Eye ผมก็จะใส่เข้าไปในหมวกนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แหวนข้างนี้อีก สี่สิบสอง แล้วก็ข้างนี้อีก ยี่สิบ นะครับ จริงๆ อยากให้มันเป็น สี่สิบอ่า สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่า suffix ผมมันมันตันและมันต้องเป็นกันท่าสองแถว แล้วก็ดูด mana แถวนึง แต่ก็ในอนาคตผมอาจจะพิจารณาเปลี่ยนเปลี่ยนจากสายดูด mana เป็น เป็นเป็นกดขวด mana แทนเพื่อเอา rarity นะครับ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้สำหรับเรื่องของ rarity ส่วน Atlas Passive ก็หน้าตาประมาณนี้เลย Breach ก็อัพประมาณนี้ Passive ก็ประมาณนี้ เราจะเน้นไปที่การเพิ่มผล Tablet เพิ่มแพ็กมอน เพิ่มผล map แล้วก็เพิ่ม Rarity เพิ่ม Quantity ตรงนี้ สอง จุด แล้วก็เพิ่มมอน rare duplicate มอน rare อะไรทำนองนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอัพ node shrine นิดหน่อยนะครับ เวลาเราเจอ shrine ใน map เราไปเก็บมา มันก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้น แต่ก็ในกรณีที่คุณอยากโฟกัสไปที่อ่า biome swamp กับ water เท่านั้นนะครับ ไม่อยากลง biome ไม่อยากอัพ node นี้แล้วไปลงสี่ biome อื่นเลย ก็คุณสามารถเอา node นี้แล้วมาอัพเพิ่ม pack size แทนได้เหมือนกันนะครับ ก็ไอตรงเนี้ยคุณจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ แต่ว่าถ้าเจอเป็น biome swamp หรือว่า water เนี่ยผมแนะนำเป็นอย่างสูงว่าให้อัพนะครับ โอกาส drop divine มันเพิ่มขึ้น แล้วก็ในในส่วนของการ set up tablet กับ tower tablet จะยังคง set up เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไอ้เจ้าแท็บเล็ตเพิ่ม quantity นะครับ เพิ่มจำนวนของไอเทมที่เจอนะครับ ภาษาไทยจะเป็นเพิ่มจำนวนของไอเทมที่เจอ ใช้เป็น breach สองอัน แล้วก็จะใช้เป็น เอ๊ะไปไหนละ จะใช้เป็น precursor อีก หนึ่ง อันนะครับ เพื่อเพิ่มเลเวลให้กับ map และก็มอนหนึ่งเลเวลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เราจะยังมองหาเป็นสอง Tower Overlap ตรงนี้ผมโชคดีผมได้สาม Overlap มา เพราะฉะนั้นตรง map แถวๆนี้ก็จะเป็น map หกสิบราวๆหกสิบ quantity ให้ ก็จะจะเนี่ยไอไอ map เนี้ย Steppe ไอ Seepage ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น map ที่ผมเอาไว้ลง Abyss Overrun ส่วนพวก map ที่เป็นเนี่ยราวๆสี่สิบ quantity พวกนี้ใช่ไหม ผมก็จะใช้เป็นเพิ่มหลุม Abyss สองถึงสาม หลุม หรือว่าเพิ่ม mod มอน rare แค่นั้นก็พอนะครับ ฟาร์มแบบนี้ก็ ถามว่าสำหรับคนที่สงสัยนะครับสำหรับคนที่กังวลว่าค่า ค่ายัด mod Abyss ใน map มันจะแพงเกินเพราะว่าผมเห็นว่ามันราคาขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เนี่ยราคาอันละ สอง C สอง C ยังคงคุ้ม เอ้ย สอง เอ็กซ์ พูดผิด สอง เอ็กซ์ ก็ยังคงคุ้มอยู่นะครับ ผมซื้อมาประมาณ ผมซื้อมาประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อันนะครับ ผมได้ผมได้ map ที่เป็น prefix เนี่ยแบบพวกเนี้ยผมได้มา ยี่สิบเก้า map นะครับ จาก หนึ่งร้อย map ที่ผมกดใส่ไปอะนะ ซึ่งใน ยี่สิบเก้า map เนี้ยมันมันกำไรนะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องกำไรแน่นอน มันตั้ง ยี่สิบเก้า map map หนึ่งมันต้องมี map ที่ drop divine บ้างแหละเนี่ย overrun ก็มีจริงๆมันมี overrun เยอะกว่านี้ ผมเจอ overrun ประมาณห้า map มั้งสี่ map ห้า map ก็อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะไอ้พวก map ที่มันติด overrun เนี่ยมันเอาไปขายได้ รวมถึงแท็บเล็ตด้วยที่เป็นแท็บเล็ตเปอร์เซ็นต์ quantity นะครับ อย่างอันนี้เป็น breach หกเปอร์เซ็นต์มันจะขายได้ราวๆ แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ แต่ถ้าเกิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์มันจะขายได้ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ถ้าเกิดว่าคุณ drop แท็บเล็ต breach มาเยอะสักขนาดนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณเอาเข้าโต๊ะหลอมยังไง คุณต้องมีเหลือเหลือมาบ้างอยู่แล้ว คุณสามารถเอาไปขายในร้านค้าของแอนได้เหมือนกันนะครับ ก็คือหน้านี้ แล้วก็อันนี้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเดินมาหาแอนนะครับ คุณไม่อยากกดคลิกเพื่อเลือกสามตัวเลือกตรงนี้ คุณสามารถกดคีย์ลัดได้ ถ้าเกิดว่าคุณกด control ค้างไว้แล้วคุณกดคลิกใส่แอนมันจะกลายเป็นหน้า Currency Exchange แต่ถ้าเกิดคุณกด Alternate ในคีย์บอร์ดของคุณค้างไว้ แล้วคุณกดคลิกใส่ มันจะเป็นหน้า Gamble ของ แต่ถ้าเกิดคุณกดทั้ง Control และ Alternate ใส่ แอน มันจะกลายเป็นหน้าอ่าหน้าขายของนะครับ ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ รวมถึง เอ็น พี ซี ตัวอื่นด้วยอย่างเช่นดอยานี ดอยนีกด Control คลิกปุ๊บจะเป็นการส่องของครับ กด Alternate คลิกจะเป็นการซื้อ map Control Alternate คลิกจะกลายเป็นการ re passive ทุกตัวก็ลองกดดูครับ Control คลิก Alternate คลิก Control Alternate คลิก ลองกดดูได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในคลิปนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าต้องพูดอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าน่าจะบอกไปหมดละ ส่วน Atlas อื่นๆก็ Ritual ก็อัพประมาณนี้จริงๆ Ritual ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ฟาร์ม Ritual เลย ส่วน Simulacrum ก็หลักๆ จะเน้นไปที่การ drop stack Simulacrum เพิ่มเพราะว่าเราเจอ map นะครับ drop stack Simulacrum ราคาเศษ simu ตอนนี้ก็ผมเชื่อว่ามันก็อืมพอเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เราได้อยู่ ก็สามราวๆสามจุดสามจุดสองห้าอันได้ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าราคาดีไม่ไม่ใช่น้อยนะ เพราะว่า map หนึ่งเราก็ drop ประมาณหนึ่งอยู่สะสมไปสะสมมาแล้วก็มีเป็นเกือบเกือบพันอันแล้วครับ ส่วน Expedition Expedition ก็อัพประมาณนี้ ผมว่า Expedition เราอาจจะเจออยู่ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะไปทำอัพ Atlas Passive มาไหมแต่ตรงนี้ผมว่ามันก็โอเคนะ พออัพแบบนี้แล้วผมคิดว่ามอน rare จาก Expedition ก็น่าจะให้ให้อะไรกับเราบ้าง แต่ทั้งนี้นั้นคือผมไม่ได้ลง Expedition บ่อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่า Expedition ดีจริงหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ Atlas Boss ไม่มีอะไรก็เงื่อนไขในการทำนะครับ คุณเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้แล้วคุณก็อ่านดูนะว่ามันต้องทำอะไรยังไงนะ ส่วนวิธีอัพก็อัพประมาณนี้นะครับ เพิ่ม quantity จาก map boss เพิ่ม rarity ผมอัพเป็นแค่ shrine นะครับ ผมไม่ได้อัพ essence ผมไม่ได้อัพ Azmeri Spirit ผมไม่ได้อัพ strong box เพราะผมไม่ได้จะฟาร์มพวกนี้ ผมไม่ค่อยเชื่อใน strong box ต่อให้มันเป็นต่อให้มันจะเป็น strong box ที่ drop แค่ currency ก็ตามนะครับ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าจากที่ฟาร์มมาสถิติการ drop คือห่วยมาก แทบไม่ drop divine ผมเชื่อว่ามันน่าจะไม่เคย drop divine ผมเลยด้วยซ้ำกับกล่อง strong box ส่วน Essence ก็เหมือนกัน Essence จะฟาร์มแล้วออกมาดี ผมคิดว่าคุณจำเป็นต้องอัพไอ้พวก node Essence พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นผมที่ไม่ได้อัพผมก็เลยไม่เอานะครับไอ้ node Essence ก็เลยอัพเป็น Shrine แทนเพราะว่า Shrine มันยังคงดีกับเราอยู่นะครับ เก็บมาปุ๊บมันก็ช่วยให้เราแบบว่าบิวเก่งขึ้น อาจจะเร็วขึ้นหรือว่าแรงขึ้น แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ Area อืม map ที่เป็น map ที่มันมี map boss อยู่ด้วยก็จะบวกหนึ่งเลเวลให้กับมอนนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่าได้มายังไง อาจจะเป็นอาจจะเป็นตอนที่ผมได้อืมอาจจะเป็นตอนที่ผมฆ่า Arbiter ครั้งแรกมั้งผมเลยได้มา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ Atlas ในส่วนอื่นๆที่ผมไม่ได้อัพโลก Exile ถามว่าดีไหม ไม่เคยเชื่อในโลก Exile เลยครับ drop ห่วยมาก ยังจำเป็นต้องมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ใน patch หน้าอาจจะน่าฟาร์มก็ได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็น ผมยังไม่เห็น potential ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยยังไม่ฟาร์ม Essence ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อครู่นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากฟาร์มเท่าไหร่ มันไม่ค่อยได้อะไร Azmeri Spirit อันนี้ไม่เคยฟาร์มจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ใครที่ไปลอง Azmeri Spirit มาแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างผลประกอบการ แต่ผมเชื่อว่ามันก็มันก็ไม่น่ามีอะไรดีมากไปกว่าการล่าหาไอ charm Rite of Passage แล้วปะก็มีราคาอยู่แต่ก็ผมขี้เกียจเดิน ผมขี้เกียจเดินหิ่งห้อยอ่ะผมก็เลยไม่ได้อัพนะครับ ผมโคตรเกลียดเลยไอคอนเทนต์สปิริตเนี่ยส่วนตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็แค่เอาไว้อัพตอนช่วง end game มั้ง ตรงนี้ Magic Pack Size Magic Pack Size จะมีผลกับพวก Ritual อืมผมอาจจะนอกเรื่องไปหน่อยนะครับ <laughs> กับกับคลิปไกด์นี้ แต่ก็มันจะมีผลแค่กับมันจะมีผลดีแค่กับ Ritual นะครับ ที่จะ ทำให้เวลาเราลง Ritual เนี่ยเราจะได้อ่าเราจะได้แต้มไปซื้อของในร้าน Ritual เยอะขึ้น Strongbox ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยเชื่อใน Strongbox เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้อัพ ส่วนชายตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากอัพครับ แต่ว่า Atlas passive เอาไปอัพอย่างอ่า point ตรงนี้มันเอาไปอัพอย่างอื่นหมดแล้วก็เลยไม่ได้เอาไปอัพชายนะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วบุญโข Atlas passive จะมีประมาณนี้ Tower ก็อธิบายไปแล้ว map ก็อยากอยากเข้าใจขั้นตอนหรือว่าอยากรู้ขั้นตอนให้ไปดูคลิปที่แล้วของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย